เกี่ยวกับเรื่องของความเนิ่นช้า แล้วก็การไม่เร่งผล นะครับ การไม่เร่งผลคือ คืออย่างนี้คือเมื่อประมาณสัปดาห์ที่แล้วแหละช่วงสัปดาห์ที่แล้วที่อาจารย์หมอเขียว ได้บรรยายนะครับเราพูดถึงว่า อาจารย์พูดถึงว่าธรรมใดวินัยใดเป็นไปเพื่อความเนิ่นช้าธรรมนั้นวินัยนั้นไม่ใช่ของเราตถาคตแล้วอาจารย์ก็จะพูดถึงเรื่อง ความเหยาะแยะ ความไม่เด็ดขาด นะไม่เอาจริงเอาจังอะไรเงี้ยโอ้โหดูเดือดเลยนะครับตอนนั้นเนี่ยแล้วใครที่แบบว่ารู้สึกตัวว่ากำลังเหยาะแยะอยู่จะ ต้องรู้สึกร้อนๆหนาวๆอะไรเงี้ยนะครับแบบไม่ไม่เหมือนติดแป้นไม่ยอมขยับฐานสักทีหนึ่งเลยนะครับ แต่ปรากฏว่า ผ่านมาอีก วันหรือสองวันอาจารย์ก็พูดอีกครั้งหนึ่งนะครับในปริหารยธรรมรอบไหนไม่รู้ผมจำไม่ได้แต่ว่าผมทำคลิปไว้คลิปสั้นนะครับ อาจารย์พูดถึงเรื่องเครื่องพังนะ คือทำอะไรที่มันมากเกินมันเยอะเกินเกินกำลังอ่ะ เครื่องพัง นะเพราะฉะนั้นผมก็เลยเขาเออเนาะคือ สิ่งที่อาจารย์พูดเนี่ยมันมีทั้งสอง สองขั้วนะขั้วหนึ่งก็คือว่าอย่าเหยาะแหยะเกินไป นะเนิ่นช้าไม่ขยับ นะอันนี้ก็ไม่ดีอีกขั้วหนึ่งก็คือแบบ โอ้โห แบบว่าทำเป็นแบบ ทุ่มโถมเต็มที่อ่ะลุยเข้าไปลุยเข้าไป จนเครื่องพังมันมากเกินไปมันเกินกำลัง มากเกินไปเครื่องพังเพราะฉะนั้นเราเนี่ยมันเหมือนกับว่า ในลักษณะการปฏิบัติของเราอ่ะ ถ้าเมื่อใดก็ตามที่เราเสียสมดุลนะฮะเราหนักไปทางแบบ หนักไปทางแบบเหยาะแหยะหย่อนยานเนี่ยมันก็เสื่อม หนักไปทางแบบ ลุยแบบลุยแหลกลุยเกินเกินกำลังเนี่ยมันก็แย่เหมือนกัน นะเหมือนเราต้องประคองประคองเราให้ไปอยู่ในพอดีพอดีของเราซึ่งจะมีเรานี่แหละที่รู้ดีที่สุดว่าขนาดไหนนะพอดีที่สุดของเรานะ เออแล้วผมก็สังเกตนะทุกครั้งที่อาจารย์ พูดถึงเรื่องของความหย่อนยานหรือการไม่เร่งผลอะไรเนี่ย อาจารย์มักจะต้องมีคู่กันไปเหมือนว่าพูดเรื่องใดขึ้นมาเรื่องก่อนแล้วเนี่ย ตอนท้ายก็จะต้องต่อว่าอีกอีก อีกขั้วหนึ่งอ่ะก็ต้องระวังเหมือนกันนะ นะคืออาจารย์จะไม่พูดด้านใดด้านเดียว แต่ว่าบางครั้งอาจจะด้วยเพราะว่า ด้วยเงื่อนไขของเวลาอะไรบางทีอาจารย์อาจจะไม่ได้ไม่ได้พูด ตบท้ายอีกด้านหนึ่งเข้าไปนะ
คือโรงเรียนของหนู
เออแล้วก็ มันก็ทำให้บางทีถ้าเราฟังไม่ดีฟังไม่ชัดอ่ะ ไปยึดเอาตรงนั้นเข้าไปเนี่ยมันก็ทำให้เราแบบ โต่งหรือว่าสุดไปทางขั้วใดขั้วหนึ่งข้างใดข้างหนึ่งได้ง่ายนะครับ
เอาภาระนักเรียน สอนอย่างภาคเพียร ด้วยใจอันบริสุทธิ์